ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องแสงเทียนนำทางนะครับ ช่อง พูดคุยเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนก็ยกตัวอย่างมา หนึ่งชนิดนะครับ นั่นก็เป็นเหรียญสองเหรียญสองปีพศเช่นเดิมนะครับ แต่ก็ เป็นเหรียญที่หาค่อนข้างยากนะครับ หายากไปคนละแบบนะครับสำหรับ เหรียญแบบนี้นะครับ ซึ่งราคาที่ ประเมินไว้ก็เป็นราคาที่สูงครับ เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญที่ ยอดผลิตเยอะนะครับ แต่ก็ราคาสูงครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่ง เหรียญแบบนี้ครับมีลักษณะพิเศษยังไง แสงเทียนก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ดูคลิปกัน ให้จบนะครับ เพื่อเป็นการศึกษาเพื่อเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้งสองเหรียญนี้นะครับ แสงเทียนก็ อยากจะ กราบขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ช่องแสงเทียนนำทางนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิปดีๆในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญ 10 บาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สภาพของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ดูช่วงขอบนะครับ ค่อนข้างจะ เป็นรอยกระแทกนิดๆหน่อยๆครับ แต่ก็ยังสวยงามไปอีกแบบนึงครับ ซึ่งรายละเอียดของเหรียญนะครับก็ยัง ชัดเจนนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับสำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็ เด่นชัดครับ ค่อนข้างจะสวยงาม มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ กษาปณ์ครับโลหะสองสี ราคา สิบ บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่ง ฉลอง ชุดคุยนะครับ ภายในด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟือง จักรสลับเรียบนะครับ มาดูข้อมูลด้านหลังกันต่อนะครับ ก็จะมี ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีอักษรเบล ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับมีความหมายบอกว่าสิบจัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ ด้านล่างครับก็จะเป็นเลขบอกราคา มีทั้งเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวาครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต <coughs> นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหนึ่งนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน สามร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกแบบหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้สะสมได้มองหากัน เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืน ไปเป็นจำนวนมากแล้วนะ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิต เป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมานะครับ ขออนุญาตชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด นี้นะครับ จะจัดทำขึ้นมาอยู่ที่สองบล็อกนะครับ บล็อกแรกจะเป็นบล็อก พระเศียรเล็กนะครับ ที่ แสงเทียนนำมาให้ดูกันนี้นะครับ อีกบล็อกหนึ่งครับ ก็จะเป็นเหรียญแบบ พระเศียรใหญ่นะครับ ที่ ข้างหน้านะครับ แสงเทียนจะนำมาแนะนำเสนอข้อมูล ให้รับชมกัน ซึ่งเหรียญพระเศียรใหญ่นี้นะครับ มี ยอดผลิตค่อนข้างจะน้อยกว่าเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่เหรียญนี้นะครับจะมีราคา ที่หลัก หนึ่งพัน กันยังไงนะครับ จะมีราคาถึง หนึ่งพัน บาทไหมครับ พี่ๆน้องๆมาดูข้อมูล ต่อไปกันนะครับ ที่แสงเทียนบอกว่าราคาเหรียญนี้มีหลักพันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ นั่นก็คือจุดแรกนะครับ เหรียญนี้ครับดูตรงแม่น้ำนี่ครับจะมีเรือนะครับ จะมีเรือหนึ่งลำนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินต่างๆนะครับ เหรียญจะมีเรือนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีเรือแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ดูครับทองเหลืองนะครับจะเหลื่อมมาทาง สีเงินนะครับนั่นก็คือเหรียญที่มีลักษณะเป็นเหรียญไส้แตกนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับจุดด้านบนนี้นะครับ ด้านบนนี้ ขออภัยครับกล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่ ครับจุดด้านบนนี้ครับจะเป็นเหรียญที่ขอบ ขอบปั๊มซ้อนออกมานะครับจะเหลื่อมมาข้างหนึ่งนะครับ ดูด้านล่างจะไม่มีนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับเหรียญที่มีการผิดพลาดทางการผลิตนะครับ ซึ่งราคาอาจจะสูงถึง หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับดูขอบครับขอบจะมีปั๊มซ้อนแบบนี้นะครับราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว กับไส้แตกนะครับแล้วก็จะมีเรืออีกหนึ่งลำครับ ซึ่งราคานั้นค่อนข้างจะสูงครับเรามาดูข้างหลังกันนะครับ ดูอีกข้างหนึ่งนะครับด้านนี้นะครับก็จะมี เนื้อ เนื้อสีทองนะครับเหลื่อมมาที่เนื้อสีเงินนะครับซึ่ง เหรียญไส้แตกทั้งสองด้านนะครับ โผล่มานิดๆนะครับแต่ก็ยังเห็นเป็น ลักษณะที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเนื้อช่วงนี้นะครับ ซึ่งมีราคาถึง หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญที่มี ลักษณะที่แปลกนะครับทั้ง สามจุดนี้นะครับที่แสงเทียนมานำเสนอนี่นะครับราคานี่ อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเหรียญ สิบ บาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหายากติดลำดับเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีครับสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับด้านหน้าก็จะเป็น รูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนด้านขวานี้ครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญจะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบ ซึ่ง เหรียญ แบบนี้นะครับ สภาพของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับถ้าเป็นเหรียญแบบ ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญแบบนี้ก็ถือว่าราคาสูงเหมือนกันครับ อยู่ที่ การเหรียญธรรมดาครับก็มีราคาสูงอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ค่อนข้างจะสูงกว่านะครับเราก็มาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอดุลราชวนารามนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นอักษรเบลนะครับซึ่งมีจุดสี่จุดนี้นะครับหมายความว่า บอกความหมายก็คือบอกว่าสิบนะครับ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับแก่ผู้พิการทางสายตา ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับมีทั้งเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานี้นะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ เก้าแสนนะครับ แปดหมื่น เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยมากๆครับและเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่ หายากติดลำดับที่สามนะครับรองจากเหรียญปีสามสามและปีสามหนึ่งนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ครับมีราคาซื้อขายและราคาประเมินที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันนะครับ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนนะครับ ปีพศไหนก็ยิ่งน่าเก็บสะสมนะครับเราควรเริ่มเก็บสะสมตั้งแต่เหรียญที่ หาง่ายยอดผลิตเยอะนะครับเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าครับใครจะไปรู้ครับเหรียญ เหล่านี้ครับอาจจะทำให้เรา ลืมหูลืมตาอ้าปาก ขึ้นมาก็เป็นได้นะครับสำหรับท่านที่ มีจุดประสงค์ในเชิงพาณิชย์นะครับสำหรับ ท่านที่เป็นนักสะสมเหรียญจริงๆนะครับชอบของเก่าของเก่าก็ยัง มีคุณค่าทางจิตใจนะครับแล้วก็ยังเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน ในภายภาคหน้าได้ดูกันต่อไปนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญสิบบาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ดนี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สองพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆอยากจะได้เหรียญที่มีราคาที่สูงครับไม่จำเป็นต้อง เป็นเหรียญที่หายากติดลำดับนะครับ อย่างต่ำหลักๆพันหนึ่งครับแสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับสังเกตง่ายๆนะครับอาจจะเป็นเหรียญที่มี เรือนะครับเหรียญที่ไส้แตกหรือว่าเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินต่างๆนะครับ เป็นเหรียญที่ผิดพลาดทางการผลิตนั้นราคาค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับ เหรียญกระสาบนะครับซึ่ง เหรียญเหล่านี้นะครับ กำลังเป็นที่ต้องการและเป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญ นะครับจึงอยากจะมาแนะนำดีๆครับเป็น ช่างสังเกตสักนิดนึงนะครับ ราคาเหรียญ สิบ บาทนั้นอาจจะเพิ่มพูนให้เป็นหลักพัน หลักร้อยไปเลยก็ได้นะครับ เอาละครับสำหรับ คลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใด แสงเทียนต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ครับ ขอตัวครับสวัสดีครับ